สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียด กับวัตถุมงคลที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับวัตถุมงคลที่นำมาในวันนี้นะครับ สังเกตที่ด้านหน้าของกล่องก็จะพิมพ์รายละเอียดไว้นะครับ เบี้ยแก้หลวงพ่อทวดวัดห้วยมงคล ก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปดูไปชมวัตถุมงคลภายในกล่องนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของ เบี้ยแก้นะครับ สังเกตนะครับ เวลาที่แสงกระทบกับเบี้ยแก้ก็จะมองเห็นลักษณะรายละเอียดของเบี้ยแก้นะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นลักษณะของเบี้ยแก้นะครับ ที่ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงพ่อทวดนั่งขัดสมาธิอยู่บนฐานบัวนะครับ ใต้รูปก็จะมีข้อความตัวหนังสือระบุนะครับหลวงพ่อทวด ความสว่างที่เกิดขึ้นเวลาที่แสงกระทบกับพิมพ์พระนะครับ ก็จะมองเห็นลักษณะรายละเอียดมิติความลึกความหนาของพิมพ์พระได้ชัดเจนนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ลักษณะมิติความหนาของพิมพ์พระนะครับ ที่บริเวณเศียรขององค์พระก็จะมองเห็นลักษณะ มิติความหนานูนของหน้าผากนะครับ มองเห็นร่องลึกร่องเส้นที่หน้าผากชัดเจนโหนกคิ้วสูงหนาก็จะมองเห็นความคมชัดของเปลือกตาขอบตาถุงตาด้านล่าง มองเข้าไปด้านในก็จะเห็นความคมชัดของลูกตาทั้งสองข้างเป็นเม็ดกลมนะครับ จมูกเป็นสันสูงโหนกแก้มสูงก็จะมองเห็นมิติความหนาของริมฝีปากบนแล้วก็ริมฝีปากล่างลักษณะมิติความหนาของปลายคาง ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างซ้ายขององค์พระ ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างขวาขององค์พระ ที่บริเวณไหล่ทั้งสองข้างก็จะมองเห็นลักษณะของหัวไหล่ขวาหนานูนนะครับ มิติความหนานูนของต้นแขนขวาข้อศอกขวา ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังฆติ พาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณท้องก็จะเห็นความคมชัดของผ้าคาดเอวและก็รัดประกฏนะครับ ความคมชัดของริ้วจีวรที่บริเวณหน้าอกขวานะครับ ความคมชัดของริ้วจีวรที่บริเวณไหล่ซ้ายแขนซ้ายข้อศอกซ้าย สังเกตที่บริเวณสังฆตินะครับ ก็จะมีอักษรตัวย่อหอมคหนานูนชัดเจนนะครับ มองจากด้านบนเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นมิติของท่อนแขนขวาแล้วก็ท่อนแขนซ้าย ฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้ายก็จะมองเห็นร่องนิ้วชัดเจนนะครับ ลักษณะของเข่าขวาหนานูนก็จะมองเห็นความคมชัดของริ้วจีวรที่บริเวณเข่าขวานะครับ ลักษณะของฝ่าเท้าขวาหงายขึ้นก็จะมองเห็นมิติความหนานูนของฝ่าเท้าขวา ลักษณะของเข่าซ้ายหนานูนก็จะมองเห็นความคมชัดของริ้วจีวรที่บริเวณเข่าซ้ายชัดเจนครับ สังเกตลักษณะมิติความหนานูนของฝ่าเท้าซ้ายปลายเท้าซ้ายใต้เข่าขวานะครับ ลักษณะของฐานของฐานบัวนะฮะ มิติความหนานูนของฐานบัว แล้วก็มิติความหนานูนของ ตัวหนังสือนะครับหลวงพ่อทวด มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของพิมพ์พระได้ชัดเจนนะครับ ในวันนี้ก็ นำเอาเบี้ยแก้ เนื้อโลหะผสมนะครับก็จะเป็นเนื้อกะไหล่ทองนะฮะ มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ แต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดนะครับความคมชัดของ พิมพ์พระได้ชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ ก็เป็นการนำเอาวัตถุมงคลที่ ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็ สบายใจนะครับ แต่ละคนนั้นก็มีวิธีในการผ่อนคลายความเครียดแตกต่างกันไปนะครับ แต่ละคนนั้นก็มีจุดสังเกตนะครับมีจุดที่ ให้ความสนใจแตกต่างกันไป ก็จะเป็นลักษณะนะครับรายละเอียดที่ ด้านหน้าของ เบี้ยแก้นะครับก็จะเป็นรูปหลวงพ่อทวดนั่งขัดสมาธิอยู่บน ฐานบัวนะครับ ที่ด้านหลังของเบี้ยแก้นะครับ ก็จะมี เบี้ยแก้นะครับฝังอยู่นะครับอุดด้วยชันโรงที่ด้านบนก็จะฝังด้วยแร่มหามงคลนะครับสำหรับเบี้ยแก้นะครับแต่ละตัวก็จะมีขนาดแล้วก็ลายแตกต่างกันไปนะครับ ก็ทำให้เบี้ยแก้นะครับแต่ละตัวนะครับมีเสน่ห์แตกต่างกันไป ก็จะเป็น ลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหลังของ เบี้ยแก้นะครับ ก็จะมองเห็นลักษณะขนาดของ เบี้ยแก้นะครับลายของเบี้ยแก้แต่ละตัวแล้วก็ลักษณะ การอุดนะครับชันลงที่ด้านหลังของ เบี้ยแก้นะครับ ขนาดของแร่มหามงคลที่ฝังลงไปก็จะมีขนาดแตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็น รายละเอียดนะครับที่ด้านหลังของ เบี้ยแก้นะครับ มองจากด้านข้างนะครับก็จะมองเห็นลักษณะมิติความหนาของเบี้ยแก้รูปทรงถ้วยนะครับ ที่ด้านข้างก็จะมีข้อความตัวหนังสือระบุนะครับมีลักษณะของการปั๊มนะฮะ เป็นลักษณะของการปั๊มลงนะครับก็จะมีข้อความระบุนะครับ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา แล้วก็จะมี ข้อความตัวหนังสือระบุชื่อของวัดวัดห้วยมงคลนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนะครับรายละเอียดนะครับที่ด้านหน้า ด้านหลังแล้วก็ด้านข้างของ เบี้ยแก้รูปทรงถ้วยนะครับ ลักษณะของ ห่วงเชื่อมนะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับก็เป็นการนำเอาวัตถุมงคลนะครับที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสครับนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชม เบี้ยแก้อีกรุ่นหนึ่งของวัดห้วยมงคลนะครับ เบี้ยแก้รูปทรงถ้วยเนื้อโลหะผสมเนื้อกะไหล่ทองนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแลชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดไปด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ